งานคู่จ้าของสองแสบของเราวันนี้เป็นอีเวนต์ค่ะทุกคนดูดูความน่ารักของเขา น่ารักเนาะเวลาเขาอยู่ด้วยกันโคตรน่ารักเลยอ่ะทุกคนแล้วใดๆเขาเล่นกันสนุกสนานเป็นอะไรที่แบบ บุ๋มเชื่อว่างานวันนี้ ตกด้อมหรือตกเอ่อ เอฟ ซี ใหม่ๆได้เยอะอะความน่ารักของสองแสบของเรา เขาน่ารักจริงๆเวลาเขาเล่นกันอะไรกันเขาก็ยังเหมือนเดิมเขาหยอกกันเล่นกันเหมือนเดิมธนดลก็ สไตล์เดิมนะคะชอบหยอก อืม ชมว่าเพื่อนสวยบ่อย ความน่ารักของเขาน่ารักมากคนเยอะมากเป็นงานอีเวนต์แล้วศิลปินก็ไปเยอะค่ะทุกคนแล้วน้องเราก็เป็นหนึ่งในนั้นแล้วน้องเราก็เอ่อร่วมแสดงอยู่ประมาณชั่วโมงหนึ่งคือแบบสนุกมากอ่ะไม่อยากให้จบเลย ไม่อยากให้จบจริงๆดูความน่ารักของเขาสิทุกคน คือแบบไอ้เต้าแฝดจริงๆเนาะแฝดมากๆคือนานๆทีเจอกันมันก็ดีนะ มันก็ feel แบบเขินๆเหมือนกันนะ feel เขาเขินๆเหมือนกันนะเวลาเขาเล่นกันอะไรอย่างเงี้ย คือเนาะมีใครรู้สึกเหมือนบุ๋มบ้าง น่ารักร้องเล่นเต้นกันสนุกสนานเลยทุกคนหน้างาน เอฟ ซี เราก็ไปหาน้องเยอะมากน่ารักอ่ะ
วอร์มสักหน่อย เร็วขึ้นเร็วขึ้นมา เราได้ช่วยกันร้องให้ดังที่สุดครับ Let's go ใส่ไว้ก่อนอย่าเพิ่งถอดใส่ไว้ก่อนช่วงแรก
ค่อยถอด
ใครบอก
ว่า <laughs> เอาถอด
คิดอะไรหรือเปล่าที่เราเมนกันทุกวัน ทำให้ใจไว้วันพอตอบเป็นแล้วก็หายไป เอารูปลงไอจีสตอรี่แค่ไหนไอ้เจอก็เที่ยวมาไล่กดหัวใจคนแรกเลยต้องการเพราะอะไร ติดตามหรือติดใจมีใจก็ฟอไอจีดีเอ็มข้อความมาหาได้โมเสียเวลาไล่ลับลับล่อล่อในสตอรี่มีใจก็ฟอไอจีมีแฟนหรือยังล่ะ baby แอบเป็นเธอมาก็เป็นรูปสติ๊กเกอร์หัวใจทุกทีมีใจก็ฟอไอจีดีเอ็มข้อความมาหาได้โมเสียเวลาไล่ลับลับล่อล่อ มีใจก็ฟอไอจีมีแฟนหรือยังล่ะ baby แอบเห็นเธอมาคงเป็นรูปสติ๊กเกอร์ใจทุกทีไม่พอเดอเฟลนะรู้ไหม เจ มีใจก็พอมาว่าไง มีใจ
เฮ้ยมีแดนเซอร์หน้าเวทีด้วย
โย โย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 
โย โยจะตึงจะตึงจะตึงจะจะตึงจะตึงจะ เอาขึ้นมาลงเออ
รอบนี้ขึ้นเวทีเลย มีอะไรที่มันยังค้างคาใจกันเด็กออกไปให้มันเมาไม้เลยคุณจะต้องปล่อยมาจะโอละช็อตโอละช็อตในเขียวกับชูมือมาไม่ต้องมาส่งสีน้ำตาเออเงอเงอเงยยกแก้วขึ้นมาจะโอละช็อตโอละช็อตมาโยกกันแต่กายาทรังสะดุดให้รีบมาเออเงอเงอเงยมารีเข้ามา จะโอละช็อตโอละช็อตในเขียวกับชูมือมาไม่ต้องมาส่งสีเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออเออเออยกแก้วขึ้นมา จะโอละช็อตโอละช็อตมาโยกกันแต่กายาทรังสะดุดให้รีบมาเออเงอเงอเงยมารีเข้ามา อาโยกย้ายใส่เอวค่ะ อ่าพี่ปายเลยเป็นผู้หญิงมาช่วยน้องเต้นหน่อยเร็ว
ไม่ใช่ไม่ใช่ เดี๋ยวพี่เต้นเป็นเพื่อน
เดี๋ยวพี่ถือไปให้หนูเต้นเลย
เออ อะไรนะครับ
โยกย้ายใส่เอว โอ้โห นี่หนูดู TikTok เยอะลูก กูบอกเคยคิดว่าสิได้เจอนางฟ้าเดินดินในนี้ทำคิดข้าชีเลยหูบอ เอาเจ้าคักแน่แท้เด้หากตั้งแต่แรกเห็นหูบอโอยหัวใจอายจอสิวะ
เออเอวมา เอวมา ได้ไหมลูกได้ไหม
เป็นไปได้ไหม ให้สองเราคบกันสัญญาบ่ทำให้เจ้าผิดหวังจงเชื่อใจ เป็นไปได้บ่ ให้นางฟ้าเปิดใจคนจริงใจหักแท้จึงง่ายไอ้หนูไปเลย ลาคนอียังเมื่อเป็นตาหักวิเป็นแต่แผงมีแฟนแล้วบ่แก้มแดงไอ้มักเจ้าแห้งหูบ่ จะเป็นผู้งามน้องปางแดงแก้มเป็นแต่ยิกแช่น้องที่รักเกียรบอกกันอายอยากขอเว้านะ
อยากเดินจูงมือกุงแขนไปใส่มาใส่น้ำกันบอกค่ะที่กอดสีหอมแบบ แต่ว่าจึงได้ฉันอายสิขอเป็นแฟนกับนางที่จะเป็นหากัน
เฮ้ย
ตลอดไป
เอ้าพรงามๆพรงามๆมา ไปไปมาฟ้อนให้น้องก็ดูมา ฟ้อนฟ้อนเที่ยว
กำลังจะป้อนกระเป๋า
ไปไปไป
งงมาก
เป็นไปได้ไหม ให้สองเราคบกันสัญญาบ่ทำให้เจ้าผิดหวังจงเชื่อใจ เป็นไปได้บ่ ให้นางฟ้าเปิดใจคนจริงใจฮักแท้จะงาโอ้โห
โอ้โห
แล้วคนอีหยังมาเป็นตาหักไว้เป็นเธอแผงมีแฟนแล้วบอกแก้มแดงมักโจแห้งหูบอ จะเป็นผู้งามรูปบางแดงแดงแก้มเป็นแต่ยิกแท้น้องรังเกียจบอกกันอายอยากขอเว้านะ อยากเดินจูงมือควงแขนไปใส่มาใส่น้ำกันบอกขาดกอดที่หอมโซ่แรงบอกขาดเลยสักวัน เสียวว่าจังใดกันได้สิขอเกี่ยวก้อยคนงามสัญญาที่ดูแลเจ้าจนว่าเท่าแต่รอบนึงมา หลักคนอีเอาปึ๊ดปึ๊ดจำปึ๊ดเฮ้ยเฮ้ยจำปึ๊ดอ่ะปึ๊ดจำปึ๊ดปึ๊ดจำปึ๊ดปึ๊ดจำปึ๊ด
ฮึบจะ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 ฮึบฮึบจะฮึบฮึบฮึบ
โอ้ยเมื่อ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 ย อยากเดินจูงมือของแขนไปใส่มาใส่น้ำกันบอกขาดก็สิหอมเสาแรกบอกขาดเลยสักวัน สิว่าจึงใดขึ้นได้สิขอเกี่ยวก้อยคนงามสัญญาสิดูแลเจ้าจนว่าเท่าตาย สิว่าจึงใดขึ้นได้สิขอเป็นแฟนกับนางมีเฮาเคียงข้างหากันตลอดไป อ้าว
เออ โยงลุก โยโยโย
โอ้ยท่าหนูเนาะ